ว่าเชื่อมกันปุ๊บซื้อกันใช้กระเป๋าตังค์ แห่ <laughs> พี่กรณ์นะพี่กรณ์สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค กินเรียนไหมกินกินกินนะโอเคมาพี่สารสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะครับผมมิเขตครับสวัสดีค่ะพี่สารสวัสดีค่ะอ่ะโอเค ไปต่อนะต่อเมื่อกี้ต่อเมื่อกี้นิดเดียวอีกนิดเดียวก็จบแล้วที่รักแล้วก็ใครนะไม่ทันไปดูที่ใครไม่ทันนะโอเคครับแม่ใครไม่ทันสวัสดีครับน้องพลอยของพี่กรณ์และเพื่อนเพื่อนรอบห้องครับผมนะคะโอเค <laughs> สวัสดีพี่กรณ์ด้วยขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะอ่าใครที่ดูไม่ทันมีคลิปนะมีคลิปอยู่ที่ช่องพลอยปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ทีนี้ค่ะ อ่ะทักทายกันไปก่อนนะอ่า ทีเนี้ย พอมาพอมาตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บนะคะพอเราใส่รายละเอียดเนี่ยชื่อผู้อันนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะรอรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือง่ายแล้วนะอันนี้คือจบแล้วนะจริงๆอ่ะน่ะก็จะขึ้นเบอร์ที่เราโอนเงินเข้ากับ True Money True Money หรือเราเราเรียกว่า True Wallet ไปดูย้อนหลังค่ะโอเคนะคะไปดูย้อนหลังได้นะคะเพื่ออะไรอ่าถ้าอันไหนที่ไม่ทันหยุด stop แล้วทำหยุด stop แล้วทำเพราะพลอยจะมีบางช่วงบางตอนที่พลอยเร่งเอาไว้เพราะว่าเวลาเรารอเขาอ่ะมันจะมีเน็ตที่ delay อยู่ทีนี้พลอยก็เลยเร่งนะคะเชื่อมบัญชีตังของครูพลอยได้ไหมขอบคุณพระรามแปดเลยนะคะขอบคุณมาก <laughs> อ่านะซื้อเองน่าจะถูกกว่านะถ้าเกิดว่าจ้างน้องพลอยอ่าเติมให้น่าจะนะคะน่าจะโดนชาร์จ สามเปอร์เซ็นต์ <laughs> สวัสดีพี่ถาวรด้วยสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะนะ <laughs> หัวเราะนะหัวเราะใหญ่นะคือถ้าเกิดว่าให้น้องพลอยซื้อให้น้องพลอยก็จะชาร์จ สามเปอร์เซ็นต์ นะฟรีไหมคะได้นะฮะจัดไป <laughs> น้องพลอยจะใช้บัตรน้องพลอยรูดได้แต่ ไฟ <laughs> มาไฟแรงมากแต่ที่รัก หายไปนานได้กล่าวว่าล่องเรือยศไปสิงคโปร์คนเดียว <laughs> ขำแป๊บ หัวเราะได้แรงอก <laughs> คิดค่าคอมมิชชั่นใช่ เตียเละอร่อยอ่ะไอ้น้องพลอยทำฟรีเอออร่อยหน้าไรก็ฟรีเลยหลังไรจังฟรีเหล่าเออ เอออร่อยให้ ซื้อกาแฟหวานซื้อกาแฟมาค่ะมาค่ะพี่กุ้งสวัสดีค่ะพี่กุ้ง มาค่ะกาแฟสามร้อยเก้าสิบ <laughs> <laughs> เอาโอเคนะทุกคนวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนลองลองดูนะลองดูใครที่แบบว่าเออปิด เปิดโหมดขายของทันทีแหละไม่ได้หรอกนั่นคือตังของเรานะคะ นั่นคือธุรกิจของเราคือการขายของ มันคือสิ่งที่เราจะต้องทำมาหากินกับลูกจ๋า เราอย่าได้เมินเฉยต่อการขายของของน้องพลอย กรุณาช่วยอุดหนุนกันด้วย เพื่อปากท้องและค่านมหลานๆของพวกคุณ <laughs> อารมณ์ดีจริงน้องพลอยขอบคุณค่ะ หยอกหยอกกับพี่กรณ์นะน้องเขาคิดถึงนะน้องๆเขาคิดถึงนะฮะ เอออะไร นะคะ นะพี่ยนต์พี่ฉัดเรียกอะไรดีพี่ยนต์พี่ยนต์พี่ฉัดพี่ฉัดเรียกพี่ฉัดดีกว่านะเพราะนะนะเรียกพี่ฉัดดีกว่า หรือมีชื่ออื่นนะพี่ฉัดค่ะสวัสดีน้องพลอยคิดถึง ถึงถึงถึงไม่ได้ดูรายวันเลยพี่กันจ๋าพี่กันสวัสดีค่ะ ป้าหอนหมดร้อยใหญ่เลยโอ้ พี่โรมนะพี่โรมนะคะพี่โรมค่ะ โอเคทักทายอ๋อชื่อพี่โรมนะคะพี่โรมใช่ไหมพี่โรมนะยนยนละฉัดคือพี่ยนโรมฮันเละเละเละมึนเม็ดนี้พี่พี่โรมใส่ใส่นิ่งอีกทีครับพี่โรมพี่โรมใส่ใส่ชื่อบ่อยๆนะพี่โรมนะพี่โรมมาแล้วในวันก่อนนั้นจำได้แต่ว่าจำชื่อเล่นยังไม่ได้ทีนะ กาแฟเท่าไหร่สามเก้าศูนย์ค่ะ สามกล่องฟรีส่งและก็ฟรีแก้วชุดหนึ่ง ขอบคุณค่ะคุณมิกรด้วยค่ะพี่